ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ วันนี้ผมไม่พูดไม่ได้เลยนะครับต้องพูด นะครับก่อนอื่นต้อง ขอขอบคุณคณะกรรมการการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภาที่ท่านได้มาศึกษาเรื่องนี้ พอ ท่าน พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรขึ้นพูดเนี่ยนะผมก็หยิบหนังสือมาอ่านตอนแรกเลยนะฮะ ก็สงสัยว่าทำได้ยังไงหนาขนาดนี้ ต้องขอชื่นชมจริงๆครับ ท่านทำได้ถึง 427 หน้านะครับ เนื้อเรียบเรียง นะครับ เป็นเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ตรงนี้ต้องขอชื่นชมนะครับ นะเอกสารเล่มนี้ต้องเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ มนุษย์เราเนี่ยนะครับท่านประธาน มันมีสองส่วนนะสองส่วน คือส่วนของกาย และส่วนของจิต นะครับกายและจิต นี่สำคัญมาก ผมเป็น ครูพละศึกษามาทั้งชีวิต นะผมฝึกนักกีฬา ครึ่งชีวิต นักกีฬาที่ประสบผลสำเร็จเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ นอกเหนือจากความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจแล้ว จะต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง สิ่งนี้สำคัญที่สุดท่านประธาน พระท่านถึงบอกว่า จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว นะครับ นะผมยังจำมอตโต้ของ ชาวพระศึกษาของพวกกระผมบอกว่า The sound mind in the sound body ขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษนะครับ จิตใจที่แจ่มใสย่อมแฝงอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง ตรงนี้สำคัญที่สุดครับ สภาพจิตใจของมนุษย์เนี่ย นะครับ ถ้ามนุษย์ คนไหนหรือมนุษย์คนไหนคนคนไหนนะครับ ถ้าสภาพจิตใจและร่างกายเนี่ยนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่สมบูรณ์แล้วนะครับ มันจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ไม่ได้เป็นอันไหนก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ นะ นักกีฬานะครับท่านสังเกตได้ง่ายครับท่านครับท่านประธานครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลย นักกีฬายิงปืนนะครับ ต้องฝึกสมาธินะครับ นอกเหนือจากฝึกสมาธิแล้วต้องฝึกร่างกายให้แข็งแรงนะครับ นะทำไมนักยิงปืนต้องใส่เสื้อตัวเป็นหมื่นเสื้อหนัง นะครับ ยิงปืนท่านอนเนี่ยมันต้องนอนลงเอาศอกดันพื้นปั๊บมือนิ่ง นะครับ ตรงนี้ต้อง ถ้าเป้าเนี่ยห่างไปที่จุดเล็งเนี่ยห่างไป นิดเดียวครึ่งมิลไปเป็นเซนติเมตรเลยนะครับ นะเขาทดลองวิจัยครับ นักยิงปืนใหม่ๆเนี่ยนะ ก่อนที่จะฝึกเขาเนี่ยคนหนึ่งผมเด็กชายทรงเดชยืนเลยนะครับยิงปืนธรรมดาเลยปังปังยิงเป้า เด็กชายสานิตมาเลยครับเอาไม้งามมาเลยครับ เอาปืนวางปั๊บ ปลายกระบอกปืนนะครับ เด็กชายสานิตปลายกระบอกปืนวางไม้งามเอาไม้งามตั้งเล็งเป้าเลยครับปั๊บปั๊บ เด็กชายสานิตจะเข้าเป้าได้แม่นกว่า เพราะความนิ่ง เห็นไหมครับ เด็กจะรู้ว่าต่อไปนี้นะกูต้องมีสมาธิละ กูต้องมีโทษครับภัยไปผู้ไปสภาพเราต้องมีสมาธิละ เราต้องมีความแข็งแรงละ นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญครับนะผมขออนุญาตอีกนิดนะครับว่าท่านประธานครับ มนุษย์เราเนี่ยนะครับคนเราเนี่ยนะครับ นะมันมีสิ่งที่กระทำขึ้นมาเนี่ยส่วนประกอบของกายและจิตเนี่ยนะครับ พื้นฐาน4ประการในชีวิตประจำวันของคนเรานะครับ มี4อย่างครับ ประการที่1มีภาวะจิตที่สงบสุข ประการที่2ครับ ต้องมีภาวะโภชนาการที่สมดุล ประการที่3ครับ จะต้องมีการออกกำลังกายที่พอเหมาะ และประการที่4ครับ พักผ่อนให้เพียงพอ อันนี้คือพื้นฐานของมนุษย์เลยนะครับ นะมันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันไปถึงหลายเรื่องผมโชคดีที่พูดหลังพี่นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ นะครับ นะพอพี่เอ่ยถึงผมนึกถึงบุญเลยนะครับบุญท่านนิดครับ บุญคืออะไร บุญนี่แปลว่า ความประพฤติชอบ ทางกายวาจาใจ จำแนกได้อยู่3ประการ นะครับ1ทานามัย ทานามัยนี่คือบุญเกิดด้วยการให้ ประการที่2ครับศีลมัย บุญเกิดด้วยการรักษาความประพฤติดีและมีวินัย อันที่3นี่ของท่านเลยครับ ของท่านกรรมการตัวนี้เลยครับภาวนามัย บุญเกิดด้วยการเจริญภาวนาฝึกอบรมจิตใจ ตรงนี้สำคัญที่สุด นะครับผมต้องขอบคุณท่านนะ การฝึกสมาธิเหมือนกับท่านเสรีสุวรรณพนนท์ขออนุญาตเอ่ยนามไม่เสียหายนะครับท่านไปฝึกสมาธิที่วัดไก่เตี้ยเนี่ย นะนั่งหลับตานะครับนักกีฬาก่อนบางเกือบทุกชนิดเลยครับก่อนแข่งขันต้องมีสมาธินิ่งนะครับ ต้องพร้อม นะ ผมจำกลอนของพี่นวรัตน์ได้ พี่เขียนกลอนมาเนี่ยนะครับพี่จะตบท้ายเกี่ยวกับเรื่องของ ใจ เกือบ 50% นะพี่เขียนกลอนบทหนึ่งเอาหนังสือแจกพวกเราเลยครับ มือทุกมือที่ถือหนังสืออ่าน ตาทุกคู่ที่เคลื่อนผ่านอ่านหนังสือ นะครับ อะไรอีกอันจำไม่ได้ละ พี่นวรัตน์ต่อนะครับมือของเรากำลังสัมผัสมือ ใจของเราคือสื่อสัมผัสใจ เห็นไหมครับใจกาย ถูกต้องครับท่านกรรมาธิการ นั่นก็ฝากไว้ตรงนี้ว่า เราจะทำอย่างไรให้มนุษย์เราเป็นคนที่สมบูรณ์ฝึกกายครับ ใจครับมีสมาธิครับมีศีลครับมีสมาธิครับมีปัญญาครับ นะสงบสุขครับเหมือนพี่สานิตถ้าท่านเปี้ยงเปี้ยงไปไม่ได้มาเป็นสวนะครับ ออกตำรวจเลยนะครับติดคุก <laughs> นักฟุตบอลเขาชนเปี้ยงชกเปี้ยงใบแดงเลยนะครับเล่นไม่ได้เลย อย่างนี้เป็นต้น นะครับก็ขอบคุณคณะกรรมาธิการที่ได้ ศึกษาเรื่องนี้ผมจะเอาเรื่องนี้ไป ทำให้เป็นประโยชน์ไปเผยแพร่ให้เกิดความรู้ กับเด็กเยาวชนทั้งหลายนักกีฬาโดยเฉพาะยิ่งนักกีฬาครับจะได้เป็นประโยชน์ต่อไปกราบขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณมากครับ